ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับเกม Moving Out วันนี้จะมาเล่นในตัว demo นะครับ ไป นี่เฮ้ย โอ้ยน่ารักจัง เออยังสีได้ด้วย จะเป็นแลนสี นี่กว่า มีสีปะ อ่า ใส่หมวก อู้กด ไป ลุย เหมือนกับว่ามันมีสี่ช่องแสดงว่าเล่นได้สี่คนเกมนี้เป็นเกมมาใหม่ในบนไอเนี้ยบน PS4 เพื่อนๆลองเอาไปโหลดดูได้มันจะมีให้โหลดเป็นฟรี demo ลองลองเล่นด่านนี้ดูนะโอเคเป็น ผ่านแม่น้ำแปด item แล้วก็มีเวลาบอกด้วยโอเคไป มันเป็นเกมบริษัทส่งของอะไรประมาณนั้นแหละเจ้าเป็ดน้อยเออไม่ใช่กิ้งก่ากรับกรับอ๋อไม่ใช่กิ้งก่ามันเป็นกบ โถ่เอ้ยโหย อุปสรรคเยอะขนาดนี้ ให้ลองดูดิกดกดอะไรอ่ะ กระโดดโอเค เก็บ <laughs> อะไรวะเนี่ย ว้าวฮูไปแล้วเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกตกตกน้ำ ไปนี่ <laughs> หนึ่งชิ้น เฮ้ยกระโดดกระโดด เจ้า เสียงตด ไปแล้ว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 สองชิ้นแล้ว อีกชิ้นอีกชิ้นอีกชิ้น โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยอ้าวตายเลย อ๋อคือตกน้ำจะมาเริ่มใหม่ เอ้ยเป็นไงหนูรังจระเข้วะโอ้โอ้โอ้น้องสาวน้องสาวเออเออเออสีแล้วสีเร็ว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 นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โอเคโดดโอ้ยไปเร็ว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 โอเค เอามาดิเอาแตกไอ้บ้า โอ้ยตายแล้วตายอีกเฮ้ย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 รถรถรถเกมนี้ผมมาเหมาะกับแบบเป็นเล่นกับเพื่อนๆอ่ะ เหมาะดี นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่เออเออเอ้ยเอ้ยเอ้ยเออรอด อีกชิ้นนึงอีกชิ้นเดียวอีกชิ้นเดียวอีกชิ้นเดียวรอรอรออันนี้อันนี้เฮ้ยเฮ้ยขับจระเข้ไป เออ เอ เสร็จแล้วรถอะไรข้างหน้าวันนั้นล้ม ว้าไปแล้วเงบ เจ้ากบโง่ขับรถอยู่เนี่ย ดูของดิเขาจะรับรถนี้ไปส่งของวะเนี่ย มารออีกสักด่านหนึ่งไม่ทำอะไรเนี่ยตี โก้ ไปเร็วเฮ้ยเอ้ยหนักอันนี้หนักโอ้ยอันนี้อันนี้โอ้โดดกระโดดอ่ะโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยหนักหนักอันนี้เอาเบาๆก่อนดีกว่า เออ ไป เฮ้ย โอ้ยอันนี้นี่นี่อึดจ้ะ เอาของเบาๆของเบาๆเมื่อของหนักนี่ต้องเล่นกับเพื่อนอ่ะ อืมอือดึงสายไฟมาด้วยติดติด อี นี่ โอ้โหเอาตู้เย็นเลยเหรอ <laughs> ไม่เอาไม่ได้โอ้โห ของเบาๆของเบาๆของเบาๆ ไปแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระเด้าเตียงนะโอ้ยโอ้ยจะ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  แล้วไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เร็ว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  เวลาเดินอยู่เฮ้ยเออ เออ เอาดาวตัวอะไรอ่ะ เออ อึดอึด อ่ะไอไปเร็วไปเร็ว เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า อือพังพังหมด <laughs> โอ้เหมือนกับว่าต้องเล่นกับเพื่อนนะครับเนี่ย ได้ทำเวลาดีๆ เอ้ยเอ้ยติดติดไอ้บ้าเอ้ย <laughs> มันติด ดันดันเข้าไปดันดันดันเออ โอ้โหมีเตียงด้วยมันมีเตียงด้วย ออกออกไงวะเนี่ยออกไงวะอือจะโอเคมาทางนี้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 นี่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 เออ จะบ้าตาย ขนของทีบ้านพังบ้า อ่านี่จะเป็นหน้าเราสามารถเล่นเป็น co-op หรือเป็น adventure หรือจะเป็นเอ่อ action หรือจะเป็นส่วนทางด้านไอฟิสิกส์เนี่ยจะเป็นการแข่งขันกับเวลาที่เร็วใช่ แต่ว่าต้องซื้อเท่านั้นนะครับเนี่ยถ้าถามว่าคุ้มราคาไหมก็ถ้าเล่นกับเพื่อนนะช่วงโควิดนี่ก็น่าสนใจอยู่ยังไงก็เข้ามาลองเล่นดูได้มันจะมีให้เล่นอยู่สี่ด่านนะครับถือว่าเกมทำมาได้ดีและสนุกมากอ่ะสำหรับ part นี้ก็ขอเพียงเท่านี้ครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ